สวัสดีครับ Superbadboy พาทัวร์นะครับ ตอนนี้กำลังมาที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะดีมาก ค่อนข้างจะเยอะเสียดายนะครับ ดูครับ ว่าเป็นอย่างไร กว้างครับ เราก็เดินทาง ขึ้นเขาครับ ไปอุบลรัตน์อีกประมาณ กิโลครับ
10 กว่าโลครับ
10 กิโล ประมาณ20 โลครับ ทาง หนองเรือ ไปอุบลรัตน์ ถนนสวย เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ
เขาบอกระวังไฟป่าเกาะฟ้าข้ามถนน
จะเป็น อะไรเอ่ย
อุทยานแห่งชาติ
อุทยานแห่งชาติแล้วครับ
น้ำพอง
เอ้ยเสียค่าข้าวเปล่า
อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับตรงนี้ผ่าน
ตรงนี้หรือเปล่าพี่
มันจะเป็นเส้นเดียวกันกับเขื่อนนะฮะ
ปิดเนาะ ปิดเนาะครับ
มีฝั่งลูก
ช่วงนี้ก็เดินทางไปนะครับ มาจุดที่ชมวิวสวยนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรครับ นอกจากจะมีแต่น้ำอย่างเดียว ชมวิวอย่างเดียวครับ กับการเดินทาง
เอาจักรยานมาปั่นเนาะอย่างนี้ ชมวิวไป
แต่สนุกอะ
อืม
ชอบไป
เนาะสนุกนี่ถือว่าดีอ่ะ
หรือจะเป็นผู้ช่วยเบิร์ด
อืม ของโปรเบิร์ต
ช่วงนี้ก็
ปัญหาไฟป่าและหมอก
มาแล้ว
มาถึงป้ายเข้าสู่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ คือเข้าเขตแล้ว ไม่รู้ว่า จะมีอะไรน่าตื่นเต้นครับ ตอนนี้ก็เดินทางไปครับ อีกประมาณสัก กิโลครับ
3 กิโลครับ
อีกประมาณสัก3 กิโลนะครับ ตรงนี้ร้านอาหารอะไรเอ่ย ทองบางแสนสองนะครับ
ร้าน
แพร่ำรวย ใครสนใจก็มาเที่ยวเลาะ ริมน้ำเขื่อนได้นะครับ
แค่อยู่ข้างล่างอะ
ไปดูข้างนอกนะครับ ว่าเป็นยังไง เป็นร้านอาหารครับ ค่อนข้างจะสวย อันนี้ไปหาดบางแสนสองครับ ไม่ต้องไปเที่ยวทะเลนะ มาเที่ยวตรงนี้ได้ ตอนนี้การเดินทางเลาะ นี่เป็นหมู่บ้านนะครับ อีก2 กิโลถึงเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ 70 โลไป หนองบัวลำพู อันนี้วัดเขื่อนอุบลรัตน์ เข้ามาก็อำเภอ
เรา
เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
สนามเสียงตลอด
อันนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับชุมชนนะครับ
จังหวัดนครราชสีมาส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่สี่ลุ่มน้ำหลัก
รถค่อนข้างจะเยอะ
นี่นะโรงพยาบาล
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุขาภิบาล 8
อันนี้โรงพยาบาลอุบลรัตน์
ไม่เลี้ยวแล้ว นี่ไงสนามกอล์ฟ
มันอยู่ตรงไหนอะ
บัว
นี่สนามกีฬานะครับ ข้างทางมีขายแตงโมครับ
ใครอยู่ข้างหน้า
แถวซอยนั้น
ที่นี่ก็
ไปเสีย
มาเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไม่เคยมานะครับ แต่ดูแล้ว สาวน่าจะสวยนะครับ <laughs> Superbadboy on Tour มีแต่พระเอกนะครับ ไม่มีนางเอกเหมือนคลิปอื่นๆ <laughs> อันนี้ป้าย
ขวาร้ายซ้ายดีทางไหนดี
ซ้ายไปไหนครับ
ไม่รู้อะครับ หาที่ทำการของเรากันครับ
ขวาไปไหนครับ
ขวาไม่เห็นมีครับ
สายผ่านตลอด
ออกซ้ายผ่านตลอดนะครับ
ครับผมไป
ที่นี่ก็ ร้านลิสซิ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อะไรวะ
แต่เราหา ศักดิ์สยามนะครับ ใครสนใจสินเชื่อศักดิ์สยามมาติดต่อได้นะครับ ที่เขื่อนอุบลรัตน์ เพิ่งเปิดได้3 เดือนนะครับ
มีไหม
นี่อุบล
ไม่ลืม
แต่เห็นเขาบอกว่าแอบๆหน่อย แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ลืมโทร
เออเขาบอกว่าแอบอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ
ดูป้ายเนาะ
ตอนนี้ก็มาถึงเขื่อนอุบลรัตน์ครับ
รับบัตรหน่อย
บัตรแรกก็
ตอนแรกกะจะไม่เข้า
สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวแลกบัตรนะครับ
บัตรเข้าเหรอครับ บัตรเข้า อ๋อฝั่งนี้รับมอเตอร์ไซค์ฝั่งนี้รับรถยนต์
เดี๋ยวเข้าไปดูเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ว่าเป็นอย่างไร ส่วนด้านซ้ายเป็น 51 ปีแห่งเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
ตีกอล์ฟไหมพี่ก๊อต
จะผ่อนโน้นไหมล่ะ
สักหลุมไหม
นี่ก็มีคนตีกอล์ฟนะฮะ
ส่วนใหญ่ไอ้โปทั้งหลายจะแพ้ไอ้มือสมัครเล่นนะ ไอ้ขี้หมูขี้หมาเนี่ย
ไม่ได้เครียดนะไปทางไหนวะเนี่ย ตรงไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
นะ ตรงเนาะ
ตรงมาก่อนเพราะมันต้องวนมา
ไม่มีป้ายบอกอะ ไม่รู้อะเนี่ยงานแต่งแล้วไป
มัวเส้นทางมาก่อนนะครับ
ประชาสัมพันธ์ครับ
นี่อาคารที่ทำการสันเขื่อนสวน น่าจะใช่ครับ
โอ้ย
ห้องประชุม ทองหนีบ
ชื่อห้อง เติมน้ำมันนี่ด้วย
นี่เป็นป้ายของเขื่อนอุบลรัตน์ ช่วงนี้ก็เข้ามาที่สันเขื่อนนะครับ รถจอดอยู่ประมาณ4คันนะอากาศค่อนข้างจะร้อน
ตอนนี้34องศา
อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ
เซลเซียส
เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เคยมาเป็นครั้งที่2นะครับ ครั้งแรก 7-8 ปีที่แล้วไปดูกันหน่อยว่าเป็นอย่างไร <laughs> อากาศค่อนข้างจะร้อนมาก เพราะประมาณ 40 องศาได้ครับ มาดูนะครับ นี่เป็นรูปรออะไรเอ่ย ไม่แน่ใจนะครับ เดินดูต่อไป นี้เป็นป้าย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับกฟผ.น้อมสืบสาน ปณิธานงานของพ่อนะครับ มาดูป้ายนะครับ มีคนนั่งอยู่2คน ดูบรรยากาศของสันเขื่อน อุบลรัตน์นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เรามาเดินดูนะครับ อันนี้เป็นรูป ดอกบัว อะไรวะไม่แน่ใจ เป็นไฟ เรามาดู คำสดุดีอุทิศนะครับ การไฟฟ้า แห่งผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ก็มาดูสถานที่ ก็จะมีรถ ไม่ใช่รถ เรือครับ เรือหนึ่งลำ น้ำก็ค่อนข้างจะลดเยอะ นะครับ ถ่ายหน่อย
รถจอดฝั่งนั้นก็ได้นี่
ดูวิว อันนี้จะเป็นเรือ สูงไม่ได้ สถานีจะเป็นเรือนพานคำนะครับ น่าจะเป็น ร้านอาหารหรือสำหรับคนกินข้าวประชุมนะครับ นี่กล้วยไม้ ช่วงนี้คนไม่เยอะ อากาศร้อน เรามาดูกันหน่อย นี่เป็นวังมัจฉานะครับ มีคนนอน อยู่ 2-3 คน อากาศน่าจะโอเคครับ มาดูนะครับ สถานที่ ตัวนั้นน่าจะเป็นเกาะ นี่เป็นวังมัจฉา เดี๋ยวเรา ลงไปดูข้างล่างนะครับ ว่า จะ เป็นอย่างไรนะครับ วังมัจฉา ตรงนี้อากาศจะเย็นๆหน่อย มีลม
ที่เราผ่านมันมีน้อยเดียวสองสามต้นเองต้นไม้เอ้ยไม่ใช่อีกเกาะ ไอ้ตรงนี้ดันไปเลย ไอ้นู่นนะ ต้น นู้นใช่ไหม
โอ้
แล้วเราจะเห็นฝั่งนู้นด้วย
ข้างบนจะเป็นวัด
นี่เหรอนี่หรือเปล่า คน ถ้ามันเห็นใกล้กว่านี้นะ
อ๋อ อันนี้คือดร.บุญรอดนะครับ ช่วงเวลานี้ก็เดินทางกลับนะครับ จบปิดทริป เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ